สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่เกม NIKKE นะครับในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครมาเซียน่านะฮะ มาเซียน่าจะเป็นตัวละคร supporter นะครับเบอร์2ตัวที่จะเป็นธาตุเหล็กแล้วก็ปืนที่ใช้จะเป็นปืนลูกซองนะปืนลูกซองจะมีความจุกระสุน 9 นัดนะครับระยะเวลา reload 1.5 วินาทีทำ damage ได้ 201.5% นะทำ damage แกนได้ 200% นะครับ ตัวละครนี้จะเป็นเอเลเซียนนะมาดูกันที่ skill นะครับ skill 1จะมีทั้งหมด2เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์แรกเปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายยิงถูกเป้าหมายส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดทำให้ฟื้นฟู HP เพิ่มขึ้นนะครับที่เลเวล7เพิ่มขึ้นเท่ากับ 9.46% ของ damage จากการโจมตีเป็นเวลา 3 วิก็คือยิงแล้วดูดเลือดก็คือเราก็นับ damage จากตัวละครที่ได้ buff นี้ไปนะครับ เอฟเฟกต์ที่ 2 เปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายยิงถูกเป้าหมายส่งผลกับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด2 unit นะครับจะทำให้สมรรถภาพฟื้นฟูหรือว่าทำได้รับ heal แรงขึ้นนะครับ 23.3% เป็นระยะเวลา 3 วินาที ก็มาที่ skill 2นะครับมีเอฟเฟกต์เดียวครับเปิดใช้งานเมื่อใช้ burst skill นะครับส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดก็คือตัวมาเซียน่าต้องกด burst เองนะ ฟื้นฟู HP เท่ากับ 24.51% อันนี้ที่เลเวล7นะ โดยที่คิดจากMax HP ขั้นสุดท้ายของผู้ร่ายนะครับ ก็จะเด้งเลือดให้เลยนะ จะเป็น heal แบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับต่อมา burst skill นะครับก็มีเอฟเฟกต์เดียวแต่ว่ามันแบ่งออกมาเป็น2 buff นะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด buff แรกนะครับเรียกว่าเก็บสะสมก็คือถ้าเกิด heal แล้ว มันค่าที่ heal เนี่ยมันเกินเลือดสูงสุดของตัวละครที่ได้รับ heal แทนที่จะเสียไปมันก็จะเปลี่ยนมาเป็น เติมเลือดขึ้นมาให้ยาวขึ้นอีกนะครับตัวที่จะเห็นเป็นหลอดสีเขียว ตัวที่เก็บได้สูงสุดอยู่ที่ 21.54% ก็คือที่เลเวล5นะเก็บได้สูงสุด 21.54% ของ HP สูงสุดก็คือ Max HP ของผู้ร่ายนะครับคงอยู่เป็นระยะเวลา 10 วินาทีก็คือตลอดระยะเวลาที่ burst skill อยู่นะ แล้วก็ มี buff ที่2นะครับจะทำให้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 16.15% ของ Defense ของผู้ร่ายนะระยะเวลา 10 วิเหมือนกันนะครับ burst 2 cooldown 20 วินะครับสามารถ burst ตัวเดียวได้นะแต่ข้อเสียหลักๆเลยที่คุณน่าจะเห็นกันแล้วแล้วผมก็ลืมซูมให้ดู ขออภัยนะครับที่คุณเห็นกันหลักๆเลยคือตัวละครนี้ไม่มี buff damage หรือ buff โจมตีเลยนะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณใช้ตัวละครนี้คุณต้องยอมแลก damage ที่หายไป ค่อนข้างจะเยอะเลยแหละนะ เพราะงั้นตัวละครนี้นะครับมันจะเหมาะกับทีมที่ คุณเหมือนกับยืนไม่ได้อะต้องการตัว heal นะครับ ก็ใช้ตัวนี้แทนได้แต่คุณต้องยอมแลก damage ที่หายไปนะ ส่วนมากจะมีบทบาท ค่อนข้างชัดในการไต่หอเอลิเซียนนะครับ ที่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเจอศัตรูที่มันยิงหนักๆแล้วทีมยืนไม่ได้ก็ต้องใช้ตัวฮิวก็มาเซียน่าสามารถมาเติมตรงนั้นได้นะครับ ในส่วนของ skill ก็ส่วนตัวผมแนะนำให้แรกๆก็อัพ 444 ไปเลยนะครับใช้ไปแค่นั้นก่อนก็ได้ ถ้าจะอัพสูงกว่านี้ก็จะเป็น 774 นะครับ ไอ้ skill burst skill เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรมากนักนะ หลักๆก็คือ skill 2เนี่ยผมว่ายืน1นะครับเพราะว่ามัน heal แล้วเด้งเลยแต่ก็ต้องใช้ burst skill นะ skill 1ก็ ขึ้นอยู่กับ ตัวละครที่จะได้รับ buff ไปด้วยนะฮะ ในส่วนของเอฟเฟกที่2นะครับยิงแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะดูดเลือดมาได้เยอะขนาดไหน และไอ้ฟื้นฟูเอฟเฟกแรกมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ มันเด้งเป็น overtime แต่ว่า มันให้มานิดเดียวนะซึ่งผมคิดว่าไอ้ก้อนใหญ่ๆจาก skill 2เนี่ยจะได้เยอะกว่า ตัว skill 3นี่ก็ คงไว้อย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่ามัน พออัพไปมันก็ไม่ได้เยอะขึ้นขนาดนั้นนะ มันก็จะเปลืองหนังสือซะเปล่าๆนะครับ โอเคก็เป็นคลิปประมาณนี้นะครับรีวิวสั้นๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะฮะอ๋อใช่ลืมพูดไป OL นะครับอย่างที่บอกที่เห็นไปว่า มันเป็นผลของยิงกระสุนนัดสุดท้ายเพราะงั้น OL ห้ามทำยิงกระสุนนัดสุดท้ายเอ้ยยิงเขาเรียกอะไรเพิ่มแม็กกระสุนนะครับอย่าเอาแม็กกระสุนมาใช้เด็ดขาดนะ มันจะกลายเป็นว่าไอ้ skill หนึ่งเนี่ย จะ ออกมายากขึ้นนะครับ ส่วน OL ที่เหลือก็ตามอัธยาศัยเลยก็คือ น่าจะไปเน้นที่โจมตีธาตุอะไรพวกนี้คือมันเป็นตัว sup อ่ะมันไม่ได้กะทำเอามาทำ damage อยู่แล้วเพราะงั้นก็ ที่จริงจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ขอให้เป็น ไม่ต้องสนว่าไม่เอาแม็กกระสุนก็พอนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ